สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ ฝากทุกท่านกด Like กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าหมอลักษณ์ชี้ชัด สองราศีช่วงนี้ บุญนำพาวาสนาสูงส่ง นักพยากรณ์ชื่อดัง หมอลักษณ์ ลักษณ์เรขานิเทศ เผยสองราศีในช่วงนี้ บุญนำพาวาสนาสูงส่ง จะเป็นราศีใดเช็คได้ที่นี่เลย หมอลักษณ์เผยว่าสองราศีในช่วงนี้ คือราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม และราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน วาสนาจะไปได้ด้วย บุญพาวาสนาส่ง ต้องมีบุญแล้วจึงมีวาสนา ในขณะนี้ดาวชุมนุมและสัมพันธ์ส่งผลต่อชาวราศีมิถุน ให้มีมุมเกณฑ์ที่ดี ทำให้ชาวราศีมิถุนจะคิดจะอ่านจะเขียนจะเรียนจะสอบ จะติดต่อสื่อสารหรือจะทำอะไรก็ตามที จะราบเรียบ ราบรื่น เรียบร้อยสำเร็จ ส่วนชาวราศีตุลตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานั้น บวกไปหนึ่งปี และที่สำคัญในช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดี จะเกิดก่อต่อเป็นมีสัมพันธ์ในหลายอย่าง มันเป็นไปด้วยวาสนาอันเกิดจากบุญและคุณความดี คนเราที่ประสบความสำเร็จได้มีสามประการ หนึ่ง ศีล ถ้าเป็นชาวพุทธ ศีลต้องบริสุทธิ์ ศีลห้าอย่างต่ำ สอง บุญ สาม หลักธรรมเพื่อการดำเนินชีวิตให้สำเร็จ อิทธิบาทสี่ เพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีมิถุนและราศีตุลจงใช้เวลาโอกาสจังหวะนี้ ทำให้ชาวราศีมิถุนจะคิดจะทุ่มเทในสิ่งที่กระทำด้วยหน้าที่อย่างสุจริตสุดชีวิตสุดกำลัง คุณจะประสบความสำเร็จและที่สำคัญนั้น คุณทำอะไรในช่วงนี้ จะเป็นผลนำไปสู่ เปิดดวงวาสนาสูงส่งแล้วสำเร็จทุกประการ ความคืบหน้าหมอลักษณ์เตือนชัด ราศีที่ช่วงนี้ระวังโดนโกงออนไลน์ คือราศีอะไร นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ ราชสีห์เตือนราศีที่ช่วงนี้ต้องระวัง โดนโกงออนไลน์คือราศีอะไรนั้นจะเป็นราศีไหน ใช่คุณหรือไม่ไปดูกันเลย ราศีที่ช่วงนี้จะโดนโกงออนไลน์ การโกงออนไลน์มีทั้งเกมออนไลน์ คอลเซ็นเตอร์ หรือการหลอกให้รัก หลอกให้หลง แล้วฉกเงินฉกทองไปด้วย เพราะฉะนั้นระวังหน่อย ราศีมีน ในทางโหราศาสตร์ มีดาวนำหน้าดวงชะตา คือดาวราหู ราหูมาจากเรือนวินาศ วินาศแปลว่าความลับ ความดำ ความเทา มันเข้ามานำหน้าตัวเรา ทำให้เรามืดมน หมองมัว หรือลวงตา จิตใจแข็งแกร่ง กลับหวั่นไหว จากนี้ไปสองเดือน ตอนที่ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือน การเงินโคจรไปในตำแหน่ง เสื่อมแบบนี้ มีความหมายว่าจะเสียเงินเสียทอง และดีไม่ดีนั้นอาจจะเสียหายในทางอื่นด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องตั้งสติ อย่าประมาท และระมัดระวังอย่าโลภ เพราะความโลภจะเป็นเครื่องมือ ความสงสาร อย่าสงสารบางทีนั้น เราไม่รู้จัก ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องตั้งกำแพงปกป้องตัวเอง ไม่เช่นนั้นจะโดนหลอกโดนโกงออนไลน์ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ หมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ต้องระวังโดนโกงออนไลน์ได้แก่ ราศีมีน วงเล็บ ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่าง สิบสี่ มีนาคมถึง สอง กุมภาพันธ์
หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่จะดังระเบิดคือราศีอะไร โหรฟันธงลักษณ์เรขานิเทศ เผยดวง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่จะดังระเบิด ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ผ่านทางรายการ สิบสอง ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับการทำนายทายทักดวงชะตา ทุกวันอาทิตย์ รายการศึก สิบสอง ราศี หากใครพลาดมาฟังทางนี้เลยครับ หมอลักษณ์เรขานิเทศเผยดวงมิถุนายน สองห้าหกหก ราศีที่จะดังระเบิด ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ผ่านทางรายการศึก สิบสอง ราศี ได้แก่ราศีเมษ เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงนี้ ดังระเบิด ดังดี ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ที่ผ่านมา มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง แสดงผลงานของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งผอง จะเป็นมหามงคลใหญ่เลยดัง ใครที่ราศีเมษให้มีกำลังใจ คิดจะไปออกรายการทีวีที่ไหน ไปแสดงความรู้ความสามารถของตนเอง หรือจะค้าขายออนไลน์ ช่วงนี้เอาเลยดัง หนึ่ง มูไปไหว้ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดต่างๆ ที่มีอยู่ สอง ไปไหว้พระแก้วมรกต ปางสมาธิ หลวงพ่อโสธร เป็นมหามงคล จะแขวนคอ จะไปสักการะได้หมดเลย หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดกัลยา หลวงพ่อโตวัดเจ้าอามก็มี ไปไหว้แล้ว ให้ยิ่งใหญ่ ใหญ่โต รับรองดังระเบิด หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีด บุญห้ามขาด โหรฟันธง ลักษณ์เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีด ผ่านทางรายการศึก สิบสอง ราศี กลับมาแล้วกับคำทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก สิบสอง ราศี หากใครพลาดมาฟังทางนี้เลยครับ หมอลักษณ์เรขานิเทศเผยดวงครึ่งปีหลัง สองห้าหกหก ราศีที่ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีด ผ่านรายการศึก สิบสอง ราศีฟันธง ราศีได้แก่ ราศีพฤษภ เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ในช่วงนี้ดีสุดขั้วชั่วสุดขีด นับตั้งแต่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา ดาวมฤตยูโคจรเข้าทับเรือนชะตา มันคือจุดแปรเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงดีร้ายดีชั่ว สลับสับเปลี่ยน ชาวลัคนาราศีพฤษภจึงต้องตั้งสติ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก เป็นจุดที่ประมาทไม่ได้ ความประมาทในครั้งนี้ และในช่วงนี้จะมีปัญหา สิ่งใดที่เคยไว้ใจ สิ่งใดที่เคยทำไปแล้ว เคยเกิด ก็ไม่แน่ว่าจะเกิด ไม่แน่ว่าจะมี ไม่แน่ว่าจะเป็น ถ้ามันจะดีสุดขั้ว ก็จากเหตุปัจจัยคิดว่า คิดดีพูดดี ทำดีที่สุด ทำดีสุดกำลัง บุญอย่าขาด จากนี้ไปเจ็ดปีเลยนะ ต้องระมัดระวัง ของมูตัวช่วย เสริมน่ะ เปลี่ยนดวงชะตา จากร้ายกลายเป็นดี พระราหูส่งครุฑ หมอลักษณ์ฟันธง สองราศีได้เวลาปลดหนี้ก้อนโตแล้ว โหรฟันธง ลักษณ์เรขานิเทศเผย ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่ในช่วงนี้ ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโต ผ่านรายการศึก สิบสอง ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก สิบสอง ราศี หากใครพลาดมาฟังทางนี้เลย หมอลักษณ์เรขานิเทศ เผยดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโต ราศีได้แก่ ราศีตุล เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และราศีเมษ เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงนี้ปลดหนี้ก้อนโต คำว่าปลดหนี้ แปลว่าคุณเป็นหนี้วินัย หนี้หลายอย่าง หลายสถาน หนี้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ธุรกิจ หนี้อะไรก็ตามที เป็นหนี้ต้องใช้ เริ่มวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสบดี ยกมาทับคนเกิดราศีเมษ เล็งคนเกิดราศีตุล ดาวดวงนี้เป็นดาวประธานของฝ่ายสุภเคราะห์ เรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ที่จะเกิดจากผลบุญ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดของดวงชะตา เพราะฉะนั้นน่ะ บ้านรถ ที่ดิน ที่ติดหนี้จะหมด หนึ่ง ตั้งใจจะใช้หนี้เขาก่อน เพราะเรานั้นมีหนี้สิน สอง ทำบุญต่อเนื่อง สาม สำคัญนะ หาคุณสมบัติพิเศษของตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่ จะตั้งหลักตั้งตัวได้
หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ฟันธง หรือหมอลักษณ์ราชสีห์เผยว่า ราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุดมีเพียงราศีเดียวจะเป็นราศีอะไร ราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุดได้แก่ราศีมิถุน วงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันชะตาโลก ชะตาเมืองเปิด มันเปิดด้วยบุญคุณ ความดีความกตัญญูที่มีคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเป็นราชาโชค เรือนลาภะของชาวราศีมิถุนคือเลขห้า มาเจอกับพระราหูคือเลขแปด ราหูเทวีโชค ราชาเจอกับเทวีมหามงคล ยินดีคู่ค้าขายประสบความสำเร็จ มีโชคมีชัย อาทิตย์มีแสงสว่างตั้งแต่ สิบสี่ เมษายน ดาวพุธโคจรร่วมกันมาเป็นคู่คิด เพราะฉะนั้นน่ะ ดาวพฤหัสบดี และเข้าราหูและ แปด อาทิตย์ เลขหนึ่ง พุธเลขสี่ สำคัญในเรือนราภะ ราศีเมถุนจึงโชคดีที่สุด เพราะฉะนั้นน่ะ ราศีมิถุนจะไปมูที่ไหน หมอลักษณ์แนะนำว่า จะทำบุญอย่างไร อย่าลืมกตัญญูกับคนที่บ้าน และอธิษฐานไปประกอบกิจสิ่งใดประสบความสำเร็จได้มากกว่าเป็นร้อยเป็นพันทวี เพราะความหมายของลาภะที่โดดเด่นมีความหมายว่า พฤหัสบดีราชาโชค ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหา ก็มาเอง